ก็เจริญพรนะ คติอีกแบบหนึ่งที่เราได้ปรึกษาหาความรู้ หาศาสตร์แห่งความรู้เพิ่มขึ้นของ ของการสร้างเมรุของวัดเรา ข้อมูลแรกที่เราได้ไปศึกษามาก็คือหนึ่งเราไปศึกษากับ สินแสที่เป็นหมอจีน หมอจีนท่านบอกว่าให้ทำวันพฤหัส เดือนคู่ แล้วก็ ทำตอนข้างขึ้น นี่ท่านให้คติมานะ คติที่สองเราไปหาข้อมูลจากหลวงพ่อ หลวงพ่ออนง ท่านให้ความรู้ท่านนั่งสมาธิดูให้เราท่านบอกว่า กระบวนการสร้างเมรุของท่านจะต้องเกี่ยวกับ เลขหกและเลขแปดนี่เราได้ข้อมูลมาอย่างนี้ และกระบวนการที่สามที่เราทำก็คือได้ข้อมูลจากหนังสือที่เราไปค้นคว้า ทางหนังสือก็คือมรดกอีสานมาเป็นสามส่วนที่เชื่อมเข้าหากันแล้วเราก็เป็นการตัดสินใจ ทางเราทางวัดว่าเราจะใช้ทำวันไหน ทางวัดเราจึงตัดสินใจว่า เราจะใช้วันที่แปดคือเกี่ยวข้องกับเลขแปด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ในการที่จะตั้งศาลภูมิ ใช้ก้อนหินรอบเป็นมณฑลแปดก้อน แล้วก็พระที่มานั่งสวด ทำพิธีให้แปดรูป นี่คติของเราจะจะใช้อย่างนี้ ในเป็นการแก้เคล็ด ในการเบื้องต้นต่อไปก็เมื่อเราทำเรียบร้อยเมื่อเช้ารูปภาพเราก็จะเห็นว่า เราเราพาญาติโยมทำเรียบร้อย ที่เหลือก็เป็นกระบวนการก่อสร้างต่อไปที่เราจะต้องคุย และต้องดิวต้องมีการต่อรองราคาในหลายๆส่วน ทั้งส่วนวัสดุก่อสร้างทั้งส่วนของช่างที่เราจะต้องคุยต่อรองราคากันพูดคุยกันช่วยเหลือกันพูดกันง่ายๆว่า เราช่วยเหลือกันแต่คติที่เราได้ทำก็พยายามจะทำลงไปให้มันเต็มที่นะ แล้วก็ เราก็พยายามต่อไปเมื่อเรามีกระบวนการก่อสร้างขึ้นไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนโครงสร้างหรือโครงสร้างเราเดิมเนินไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปเราก็จะมีการถ่ายรูปส่งรูปออกไปให้ญาติโยมเห็นเป็นระยะเป็นระยะว่า ปัจจัย ที่ญาติโยมได้ร่วมมาทำบุญในการสร้างเมรุก็จะค่อยๆทยอยขึ้นค่าใช้จ่ายตัวใดที่เราต่อรองได้ก็ต่อรองต่อรองไม่ได้เราก็ต้องซื้อ อาจจะมีขาดมีเกิน อ๋อเราก็ต้องคุยเต็มที่ทีมช่างเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่ เราก็จะหาทุกช่องทางเพื่อจะมาทำ เมรุของเราให้เสร็จ การสร้างเมรุถือว่าได้อานิสงส์ แห่งบุญส่วนบุญมาก เพราะว่าเป็นสาธารณประโยชน์ ครั้งสุดท้ายหนึ่งช่วยสลายสรีระสังขารของคนที่ตายไปแล้ว ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค สาธุคนก็ต้องไปตรงนั้นแหละต้องไปใช้ตรงนั้นก็เป็นสาธารณประโยชน์ ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่า สร้างน้ำบ่อก่อศาลาปลูกป่า เป็นบุญตลอดเวลา ได้บุญตลอดเวลา ตัวนี้เราคือสร้างเหมือนกับสร้างศาลาสร้างอาคารขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ในการสลาย สังขารของทุกๆคนที่ทำกาละไปแล้วมาเผาในวัดเรา ก็เป็นสาธารณประโยชน์เป็นบุญประโยชน์สูงสุด อานิสงส์แห่งการช่วยสร้างสถานนี้ก็จะทำให้พวกเรา ถือว่ามีบุญแล้วก็สามารถบุญนี่แหละก็จะนำความสุขไปหาท่านเอง นี่ก็คือจุดที่เราเป็นคติในการที่จะสร้างให้ให้พวกเราได้เห็น อาตมาก็เลยพาญาติโยมทำง่ายๆวันนี้ ทำง่ายๆพองานใหญ่เราก็จะต้องดูแลหรือจัดการทำบุญใหญ่ของวัดนั่นคือเมื่อทำเสร็จแล้ว เราจะทำบุญใหญ่ของวัด ทำบุญใหญ่อุทิศให้กับทุกดวงจิตทุกดวงภูมิ นั่นคืองานใหญ่ รออยู่นู่นแต่กระบวนการที่เราจะต้องวางฤกษ์วางชัย ก็ ทำเล็กๆค่อยๆไปก่อนเอาให้ถูกต้องก็ใช้ข้อมูลจากทางหนังสือเป็นหลัก อาตมาก็ยังไม่มีความเก่งกล้าสามารถขนาดนั้นก็เลยต้องอาศัยหนังสือทำแล้วก็ให้ทาง แอดมินท่านได้ปล่อยข้อมูลบอกข้อมูลให้กับทุกท่านนะที่เป็น ทุกท่านที่เป็นเขาเรียกว่าสมาชิกแฟนคลับที่ต้องสนใจในธรรมะ อยากฟังธรรมะอยากฟังนิทานธรรมะก็ ดูในเพจของเราได้เพจวัดภูหินตัด แล้วก็จะได้มีกิจกรรมต่างๆที่เราจะได้เห็นรับรู้ข้อมูลไปด้วยกัน ก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจกับญาติโยมที่ท่าน ได้ร่วมทำบุญ สร้างศาสนสถาน อันเป็นประโยชน์อันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลแก่กันและกัน ช่วยเหลือผู้เป็นเจ้าภาพที่ท่านตกทุกข์ได้ยากจากการสูญเสียสมาชิกในครอบครัว ช่วยเป็นสถานที่ทำสถานที่ไว้รองรับในการสลายศีลสังขารในวัดเรา ก็เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ช่วยโยม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วัดก็ช่วยทางบ้านบ้านก็ช่วยทางวัดก็พออยู่กันไปได้ ยังไงก็ คติธรรมคติภูมิความรู้ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเนาะ ญาติโยมก็ผู้มาร่วมงานท่านก็คงเข้าใจ ญาติโยมผู้ที่ สนับสนุนปัจจัยด้านต่างๆก็คงจะเข้าใจวัดเราเป็นวัดเล็กๆเป็นวัดเพิ่งเกิดใหม่ ทรัพย์ในการจะก่อสร้างก็ยังไม่มี บารมีแห่งบุญญาธิการของพระที่อยู่ในนี้ก็ยังไม่มีมีแต่พระที่ พรรษาน้อยๆก็ต้องค่อยๆดำเนินไปแต่ก็มีจิตใจที่ดีงามอยากสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับ ญาติโยม อันเป็นหลัก เพราะ เพราะต่อไปอนาคตการ การที่เราจะต้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในอนาคตมันต้องมีอีกคนละบาทสองบาททำสาธารณประโยชน์ เราก็ต้องเข้าใจบุตัวสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านบอกก็คือการสร้างบ่อน้ำไว้ให้เป็นสาธารณประโยชน์ได้บุญตลอดเวลา การปลูกป่า ได้บุญตลอดเวลา การสร้างถนนหนทาง เป็นบุญตลอดเวลา การสร้างศาลาอาคารประโยชน์ ที่ต่างๆโรงพยาบาลวัด ที่เด็กเรียนโรงเรียนตรงนี้ได้ประโยชน์ ได้บุญตลอดเวลา รวมทั้งการสร้างเมรุมาตรที่ใช้สาธารณประโยชน์ได้บุญตลอดเวลาเนาะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านออกไป เมื่อทุกอย่างค่อยๆดำเนินต่อไปไม่รู้ว่าปีใด ไม่รู้วันใดจะเสร็จแต่ก็ค่อยๆทำในวันหนึ่งข้างหน้า อาตมาก็อาจจะบอกบุญไปทางญาติโยมอีกครั้งแต่ตอนนี้เป้าหมายแห่งการเผยแผ่ธรรมะเป็นหลัก จึงไม่ค่อยที่จะ เรียรายบอกบุญ แล้วก็ขอบริจาค โดยส่วนมากจะใช้ การให้ธรรมะซึ่งเป็นเพจของวัดเราให้ธรรมะเป็นหลัก ก็ขอบคุณขอบอกขอบใจไปทั้งส่วนของแอดมินผู้ที่ช่วยเหลือมีเมตตาจิตต้องการปล่อยธรรมะให้กับทุกคนได้ฟังในเพจของวัดภูหินตัด ขอบคุณขอบอกขอบใจทุกศรัทธาญาติโยมที่ท่านติดตามรับฟัง ธรรมะ จากวัดภูหินตัด ขอบคุณขอบอกขอบใจกับทุกบาททุกสตางค์ ทุกเหรียญทุกแบงค์ทุกสกุลดอลลาร์ทุก สกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลมาทำบุญให้เราได้สร้างเมรุให้เราได้สร้าง ศาสนสถานให้เราได้สร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับโลก ขอความเจริญพร ขอความเยือกเย็นจงเกิดขึ้นแก่ทุกๆท่าน ขอความโชคดี โชคลาภความแคล้วคลาดปลอดภัยจงเกิดขึ้นกับทุกๆคน เสียง ธรรมะจากวัดภูหินตัด ขอบอกกล่าวไปถึงทุกท่านสิ่งใดดีงามสิ่งใดที่เป็นบุญจงบอกกล่าวคนอื่นให้ร่วมทำให้ทุกคนได้ช่วยกัน รักษาพระพุทธศาสนาไว้ จงมีความสุขทุกๆท่านเจริญพร